คลิปนี้เนี่ยฝนจะแต่งหน้าไปทำพาสปอร์ตใหม่กัน ก็ค่อยๆไล่น้องเขาลงมาทำให้เรามีดั้งที่โด่งแล้วก็เก็บปีกจมูกไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับฝน RAINY Channel นะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยฝนจะแต่งหน้าไปทำพาสปอร์ตใหม่กัน ซึ่งต้องบอกว่าเล่มเก่าของเราก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็อยากเปลี่ยนการแต่งหน้านิดนึงเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวฝนจะมีเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ช่วงมีนานี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำใหม่ไปเลย เพราะว่าน้องน่าจะหมดอายุพอดีนะคะ ตอนที่บินไปก็ไม่อยากสุ่มเสี่ยงนะ ก็เดี๋ยววันนี้ฝนจะเน้นเป็นงานคิ้วแล้วก็งานตาให้มันดูสดใสแล้วก็แบบดู bling bling นิดนึง แต่ว่าจะไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการทำพาสปอร์ตมันเป็นสีขาวดำค่ะทุกคนก็ไม่อยากให้เน้นสีสันอะไรที่ฉูดฉาดมากไป เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายมาเป็นขาวดำสมมติถ้าเราปากสีเข้มอะปากเราก็จะดูดำไปเลยนะ แล้วก็พยายามอย่าลงไฮไลท์เยอะมากเกินไปนะคะ ก็ trick ง่ายๆน่าจะประมาณนี้แหละอ๋อแล้วก็เสื้อค่ะวันนี้ฝนจะใส่เป็นคอกลมสีดำนะคะ เป็นทรงแบบ basic เลย ไปค่ะเดี๋ยวไปแต่งหน้ากัน ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวฝนจะลงเป็นตัวนี้ก่อนค่ะ ก็จะเป็นตัวเบลอรูขุมขนตัวนี้ฝนชอบใช้มากทุกคนนี่คือแบบไปตามหาหลายซองมานะคะ ตัวนี้เป็นของ MILLE ค่ะ ฝนจะลงไปทั่วๆผิวหน้าก่อนเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เขามีกันแดดด้วยทุกคน ก็ใช้งานง่าย แล้วก็ติดมากเลยช่วงนี้พอเวลาใช้ตัวนี้ไปก่อนลงรองพื้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เขาเนียนดีอะไรเงี้ย แล้วก็รูขุมขนแบบไม่ค่อยมี เวลาลงรองพื้นอะไรเงี้ยจะลงง่ายมากๆ แล้วก็เดี๋ยวรอเขาเซตตัวแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันต่อ รองพื้นนะคะ วันนี้ผมก็จะใช้แบบเป็นตัวที่เป็น matte นิดนึงนะ จะเป็น Dior Forever ตัวนี้นะคะ ฝนใช้สี1N นะคะ ก็จะเป็นสีที่พอดีผิว แล้วก็เดี๋ยวใช้ลงกับฟองน้ำนะคะ ให้มันดูแบบแน่นขึ้นมานิดนึง แล้วก็ การทำพาสปอร์ตนะคะ รอบนี้ฝนจองคิวออนไลน์ไปก่อนนะทุกคน คือฝนนะไม่ได้ไปทำวันธรรมดา แล้วฝนไปทำวันเสาร์อาทิตย์ก็จองที่สาขา MBK ไปค่ะ จองคิวออนไลน์ง่ายมาก เดี๋ยวฝนแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใครที่แบบจะทำช่วงนี้แนะนำจองไปก่อนนะ เขาจะมีบอกเลยว่าวันไหนช่วงไหนว่างเวลาไหนบ้าง อย่างวันนี้ฝนก็นัดไปตอนประมาณบ่าย 3อะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าแบบเป็นเวลาที่ไม่ต้องรีบมากนะอ่ะ เดี๋ยวลงรองพื้นกัน แล้วก็พวกรอยสิวรอยกระใต้ตาอะไรเงี้ยเดี๋ยวฝนจะมาใช้คอนซีลเลอร์ลงอีกรอบนึงนะคะ ก็อันนี้ก็ลงไปก่อน คืออยากเมามากรอบที่แล้ว ทำพาสปอร์ตนะคะ จะบินไปญี่ปุ่นทำเสร็จปุ๊บ โควิดมาค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นคือยาวเลยเล่มนี้คือทำมา ก็คือไม่ได้ใช้แบบบินออกไปไหนเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือน้องหมดอายุไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆอะค่ะพาสปอร์ตเนี่ยเขาจะเหมือนแบบว่าห้ามหมดอายุที่เราจะต้องบินออกไปต่างประเทศเนี่ยประมาณก่อน 6 เดือน แล้วของฝนอะหมดกันยาใช่ไหมทุกคน แล้วฝนเดือนบินเดือนมีนา คือมัน 6 เดือนเป๊ะอะก็เลยรู้สึกว่า ฉันไม่เสี่ยงจ้ะ ฉันไปทำใหม่ก่อนดีกว่า <laughs> รองพื้นจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ฝนจะลงแบบเบาๆบางๆทั่วใบหน้านะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากเน้นจุดไหนแล้วค่อยมาแบบเพิ่ม แล้วก็คอนซีลเลอร์วันนี้นะคะ ฝนจะใช้เป็นของ TARTE นะ เป็นรุ่นนี้นะคะ มาลงใต้ตานะทุกคน เพราะว่าเนื้อเขาจะแบบค่อนข้าง creamy แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะ ก็ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวฝนจะใช้ฟองน้ำของน้องฉัตรนะคะ อีกรุ่นนึงน่ารักมาก รุ่นนี้เป็นแบบตัวจิ๋วๆอย่างนี้นะ เอามาลงตรงช่วงใต้ตานะคะ มันเกลี่ยง่ายมาก อันนี้ฝนชุบน้ำก่อนนะทุกคน นะคะเดี๋ยวฝนจะลงตัวที่เป็นครีมบลัชก่อนนะวันนี้ฝนจะใช้เป็นของ 4u2 นะคะ เป็นรุ่นนี้นะ แล้วก็เป็นสีโทนที่เป็นแบบส้มอิดๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้สีที่แบบ ฉูดฉาดมากนะคะ แล้วก็จะลงไปช่วงโหนกแก้มตรงนี้นะทำให้รู้สึกว่าหน้าเราแบบดูยกขึ้นนิดนึงนะ ใช้กับแปรงอะไรก็ได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ทำให้หน้าเรารู้สึกแบบ อัพขึ้นอย่างนี้นะเพราะเวลาถ่ายเนี่ย จะทำให้หน้าเราดูยาวขึ้น ถ้าเกิดปัดตรงแบบพวงแก้มด้านหน้า เดี๋ยวหน้ามันจะดูกลมไปนิดนึงนะ เหมือนจะแบบเบาๆแค่นี้ก่อนนะคะ เห็นปะ แป้งฝุ่นนะคะ จะใช้เป็นของ SULWHASOO ตัวนี้นะทุกคน แล้วค่ะงานผิวก็จะได้ออกมาประมาณนี้ฝนจะเน้นให้ matte ไว้ก่อนนะทุกคน เขียนคิ้วนะคะ วันนี้ฝนจะใช้เป็นของ Benefit นะคะ เป็นตัวเก่าที่ฝนใช้แล้วชอบมากนะคะ อันนี้ฝนจะกันทรงคิ้วไว้นะคะ เป็นทรงตรงๆนะ แล้วก็จะพยายามเขียนให้แบบไม่ให้หางคิ้วเขาตกมากไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวหน้าดูเศร้านะ คิ้วก่อนนะคะ เหมือนเราไปเติมช่องว่างตรงเขาเรียกอะไรอะขนคิ้วที่เขาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะก่อน ลากเป็นเส้นตรงๆไปเลยอย่างนี้ แล้วก็ให้หางน้องเขาออกมานิดนึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จากด้านบนค่ะลงมา หลังจากนั้นก็ถมสีได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาใช้แบบฝุ่นอีกทีนึงนะคะ ในการเติมพวกตรงรอยแหว่งต่างๆของคิ้ว แล้วก็แปรงเขาออกนิดนึง มันก็จะได้ หัวคิ้วแบบฟุ้งๆมาธรรมชาติ เวลาฝนเขียนคิ้วฝนจะไม่ได้เขียนถึงตรงหัวคิ้วเท่าไหร่นะ แล้วก็จะใช้แปรงในการเกลี่ยเอานะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นของ Tarte Cake ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ จะเป็นสีตรงกลางนี้นะคะ ส่วนมากฝนจะเติมแบบอย่างเงี้ยค่ะ ตรงท้องคิ้วหรือว่าตรงไหนที่แบบรู้สึกว่าหายไปก็จะเติมเลย ปัดมาสคาร่าคิ้วกันฝนจะใช้เป็นของ Benefit เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยหายไปหมดแล้ว น้องใช้จนน้องลอกหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเป็นน้ำตาลแบบอ่อนๆเหมือนกันค่ะ แต่เป็นน้ำตาลแบบติดไปทางแบบฝั่งเทาๆนิดนึงนะ ปัดแบบฟุ้งๆธรรมชาติได้เลย รอบนี้จะไม่อยากเขียนคิ้วให้มันเป็นกรอบมากทุกคน หน้ามันดูดุไปนิดนึง แต่ว่านี่เป็นกรอบหรือเปล่านะ ก็ไม่เป็นหรอกมั้ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ปัดขนคิ้วไปนะคะ ตามที่เราเขียนไว้เลย งานตาวันนี้นะคะฝนจะใช้เป็น palette ของ Lily by Lay ตัวนี้นะคะ โทนนี้นะคะ ทุกคนนี่ประมาณนี้นะ สีนี้นะคะ ตัวนี้ฝนจะลงบางๆทั่วเปลือกตาก่อนเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าเป็นสีที่มีรองพื้นไว้ก่อน เขียนเชื่อมข้างล่างด้วยค่ะทุกคน สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะ ลงทับไปตรงที่แบบเปลือกตาอีกรอบนึง อันนี้จะเน้นแค่ข้างล่าง แล้วก็ขอบตาล่างเหมือนเดิม เติมกึ่งกลางตานิดนึงนะคะ จะใช้เป็น palette ของ Dior ตัวนี้นะ ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ จะเป็น สีนี้นะคะ ทุกคนเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ เติมไปที่ช่วงกลางตานิดนึงพอนะคะ แค่นี้เลย ให้พอมีแบบสีเหลือบๆนิดนึงอะ ไม่ได้เป็นสีแบบน้ำตาลจ๋าๆแค่นั้นเอง ดัดขนตานะคะ ก็เน้นการดัดแบบให้มันงอนทั่วทั้งขนตาทุกคนอย่าให้มันหักนะ ค่อยๆกดงับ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 เขานะคะ แล้วก็อย่างนี้ จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นปะ Mascara นะคะฝนจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะของ Heroine ตัวนี้นะ ก็จะเพิ่มความ งอนเด้งแล้วก็เหมือนทำให้ขนตาฟูขึ้น มีโคนขนตาเลยค่ะ ค่อยๆงัดเขานะ นี่ มันก็จะดูแบบมีความเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังมีความงอนอยู่นะ อย่างตัวอายไลเนอร์นะคะ กับตัว Inner Line ฝนจะใช้เป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะใช้เป็น2ตัวนี้เป็นของ Brow It by น้องฉัน แล้วก็อีกตัวนึงเป็นของ Heroine นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเขียนกัน ขั้นตอนแรกฝนจะใช้เป็นตัว Inner Line สีน้ำตาลเข้มก่อนนะคะ ก็เขียนไปที่โคนขนตานะคะ เติมพวกช่องว่างต่างๆนะ แล้วก็หางตาค่ะ จะใช้ตัวนี้แหละลากออกไปเลยนิดนึงนะ เหมือนเป็นเส้นนำทางเฉยๆทุกคนแค่นี้พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใช้อายไลเนอร์ต่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใช้เป็นตัวอายไลเนอร์ตัวนี้ต่อนะคะ เป็นสีน้ำตาลเขียนไปที่หางตานิดนึงนะ เหมือนเป็นการที่เติมหางตาให้มันยาวขึ้นแล้วตาเราดูแบบโตแล้วก็ดูใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ เห็นปะเขียนแค่นี้พอนะคะทุกคน แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย palette ตัวเดิมตัวนี้นะคะทุกคน สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการเติมช่วงหัวตาไปนิดนึงนะ นิดนึงนะ เนี่ยเส้นรอย crease ตรงช่วงชั้นตาเรา จะเติมตรงข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ ให้มันดูเป็นแค่เงาเงาพอนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสร้างสันจมูกกับกรอบหน้ากันด้วยตัวนี้ค่ะ จะใช้เป็นของ Too Cool for School นะคะ ตัวเดิมเลยฝนรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับสีผิวแล้วก็ใช้งานง่ายมากกว่าจะใช้เป็น2สีนี้นะทุกคนผสมกัน แล้วก็ค่อยๆไล่น้องลงมาทำให้เรามีดั้งที่โด่งแล้วก็เก็บปีกจมูกไปด้วยนะคะตรงนี้ นิดนึงเห็นปะ จมูกมาละมาจัดการกรอบหน้ากันค่ะ ก็ใช้เป็นแปรงที่เขาให้มาของ Too Cool for School เลยนะคะ อันนี้จะใช้เป็นแนวปัดวนทุกสีนะคะ ผสมกัน เคาะออกนิดนึง แล้วก็เวลา ลองดูกรอบหน้าตัวเองนะ เนี่ยฝนน่าจะทำเป็นตรงนี้เห็นปะ ทำเป็นเส้นตรงๆอย่างนี้เลย แล้วก็ฉลับลงมาตรงนี้หน่อยหนึ่งเก็บเหนียงของเรา ฝนก็จะทำเป็นตรงนี้วนช่วงนี้กับช่วงนี้ ปัดแก้มเพิ่มวันนี้นะคะ จะใช้เป็นตัวคลินิกตัวนี้นะคะ เป็นสี 01 Ginger Pop นะทุกคน นี่จะเป็นสีออกโทนส้มๆนิดนึงนะ ก็ปัดทับเพิ่มไปนิดนึงนะคะ ช่วงตรงโหนกแก้มเรานะคะนิดเดียวพอให้มันดูมีสีสันมีเงาๆก็พอค่ะ ไฮไลท์นะคะผมจะใช้เป็นของ Dior ตัวเดิมนะคะ ตัวนี้เลยก็คือจะใช้เป็นสีออกทองๆหน่อยนะปลายจมูกแล้วก็สันจมูกนะ คือน้องเขาจะดูสีแบบไม่ได้ไอ้นี่มากก็จะดู smooth แล้วก็กลมกลืนอยู่นิดนึง ลิปสติกวันนี้นะคะฝนจะใช้เป็น 2 ตัวผสมกันนะ ก็คือจะเป็นตัว Dior ตัวนี้นะคะ จะเป็นเนื้อ matte แล้วก็จะมีตัวนึงที่เป็น Gucci ตัวนี้นะคะ สีน่ารักมากเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัว Dior นะคะฝนจะใช้เป็นตัว สีเบอร์ 100 นะคะ Forever Nude Look นะทุกคนก็จะเป็นนูดที่เป็นแบบนูดเลยนูดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวทากัน อันนี้จะเป็นเนื้อ matte เลยนะคะ เสร็จแล้วฝนจะใช้เป็นแปรงที่เป็นแบบหัวพุ่มๆนะคะ เกลี่ยตรงขอบปากนะ รอบที่แล้วรู้สึกว่าไปถ่ายพาสปอร์ตมาแล้วปากตัวเองแบบเล็กมาก ก็วันนี้ก็เลยจะขอแบบเขียนเลยๆนิดนึงนะ ให้ดูอวบอิ่มนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมาเติมกุชชี่อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีแบบโทนชมพูอะทุกคน แบบนี้พีชๆหน่อยสวยมากนะคะ เป็นชมพูแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใช้แปรงเหมือนเดิมนะคะ เกลี่ย ก็เติมกลอสที่กึ่งกลางปากอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความแบบว่าฉ่ำแล้วก็ดู สุขภาพดีขึ้นมาหน่อยนึงนะคะฝนจะใช้ของ Dior ตัวนี้นะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวมันจะแบบเงาเกิน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวฝนจะมาเก็บ detail ทุกอย่างนะคะ พวกกรอบหน้าหรืออะไรที่เราทำเกินๆไว้ด้วยแป้ง NARS ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสี Moon Wave นะทุกคน คือใช้จนจะแบบจะหมดแล้วนะ นี่ ก็คือปัดไปทั่วทางใบหน้านะคะ เก็บพวก detail ที่เราแบบว่าทำแบบ เกินๆเอาไว้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเซตทุกอย่าง ได้ดีมาก ทาคอไปด้วยนะจ๊ะ เก็บพวกเหนียงต่างๆ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวฝนไปทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมากัน เรียบร้อยค่ะ ไปทำผมมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ฝนจะหนีบเป็นตรงๆไปเลยนะทุกคน เป็นแบบนี้ทัดผมไหมยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ข้างหน้าก็น่าจะได้ลุคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปทำพาสปอร์ตกันต่อค่ะ ก่อนไปอย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตเล่มเก่าไปด้วยนะคะ ก็ฝนเลือกเป็นวิธีการถ่ายที่ตู้ด้วยตัวเองค่ะง่ายมากทุกคนแบบไม่ถึง 10 นาทีก็เสร็จแล้ว จิ้มเลือกให้เขาส่งมาที่บ้านค่ะ แค่ 3 วันก็ถึงได้ออกมาลุคนี้เลย ใครชอบลุคนี้นะคะ เอาไปแต่งตามกันได้ค่ะ วันนี้แวะมาอัปเดตพาสปอร์ตเล่มใหม่กันเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย